กระบะตู้ทึบนะคะ ตัวเริ่มต้นตัวประหยัดค่ะ คันนี้เป็น Toyota Hilux Revo ตัว Single Cab นะคะ สองจุดสี่ เจ เป็นตัวประหยัดปี สองพันสิบเก้า เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้นะคะปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์นะคะ อยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กับอีก แปดพัน โลเท่านั้น สีขาวสภาพสวยค่ะ การันตีสภาพเดิม มาพร้อมกับตู้ทึบนะคะ ลูกค้าขาคันนี้นะคะถ้าอยากซื้อสดนะ น้ำหนึ่งไม่เก็บแวตค่ะ หรือถ้าอยากจัดไฟแนนซ์ค่ะ คันนี้นะคะจะผ่อนเริ่มต้นนะคะอยู่ที่ เจ็ดพัน ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง เจ็ดพันหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดตามได้ในคลิปเต็มนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในสักนิดหนึ่งภายในได้เป็นเบาะหนังสีดำไม่สวยมากนะคะ ไมล์น้อย แล้วก็ภายในสวยมากๆเลย สนใจดูได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์รถกระบะมือสองคัดเกรด ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆนะคะ รถกระบะทุกรุ่นทุกค่ายที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกทุกท่านได้รับชมกันค่ะ และคลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพาทุกทุกท่านมาอัปเดตนะคะ ในส่วนของรถกระบะตู้ทึบค่ะนะคะคันนี้เป็น Toyota Hilux Revo ค่ะ เป็นตัว Single Cab สองจุดสี่ เจ เป็นตัวเริ่มต้นตัวประหยัดปี สองพันสิบเก้า เกียร์ธรรมดา เลขไมล์นะคะ อยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กับอีก แปดพัน โลค่ะ ค่าตัวน้องคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะนะคะ ถ้าอยากจัดไฟแนนซ์ผ่อนเริ่มต้นนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน อยู่เริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่ง นะคะ หรือถ้าจะซื้อสดน้ำหนึ่งแจ้งก่อนเลยว่าคันนี้น้ำหนึ่งไม่เก็บแวตปกติแล้วต้องมีแวตนะคะ เนื่องจากเป็นรถที่เราเอามาจากบริษัทนะคะ แวตตรงนี้ไม่ได้เอาไปไหนค่ะนะคะ เราเข้าสรรพากรค่ะ แต่ตรงนี้นะคะ น้ำหนึ่งยอมเลยนะคะ ออกแวตให้ลูกค้าค่ะนะคะ ออกแวตให้ลูกค้าลูกค้าขาคันนี้สีขาวสวยมากๆค่ะ ปี สองพันสิบเก้า ได้เป็นกระบะตู้ทึบ เดี๋ยวน้ำหนึ่งพารับชมรอบๆคันนะคะ เดี๋ยวมาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ คันด้านหน้านะคะ คันนี้ได้เป็นกระจังหน้าสีดำโฉมปี สองพันสิบเก้า โลโก้อยู่ตรงกลางชัดเจนค่ะ ไฟหน้านะคะ ได้เป็นไฟหน้า multi-reflector ไฟหน้าสวยใสมากๆค่ะ นี่นะคะ อันนี้นะไม่มีรอยแตกไม่มีคราบไอน้ำเกาะนะคะ ไฟหน้าไฟเดิมๆนี่เห็นไหมมีตาสัญลักษณ์ว่า Hilux อยู่นะคะ ไฟหน้าสวยใสแบบนี้ค่ะ แล้วก็ด้านล่างมีกรอบนะคะ แต่ไม่ได้มีไฟตัดหมอกให้นะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวประหยัดเนาะเป็นตัวประหยัดค่ะ การันตีสภาพเดิมให้ดูไฟสองฝั่งเลยนี่ค่ะ เป็นไฟฮาโลเจนนะคะนี่ สามารถเปลี่ยนได้ง่าย ในส่วนของแม็กค่ะ ตัวประหยัดตัวเริ่มต้นนะคะ เราจะได้ตัวนี้จะได้เป็นเป็นล้อกระทะนะคะ เป็นล้อกระทะนะเอ่อเดี๋ยวในส่วนของยางน้ำหนึ่งเปลี่ยนยางให้ คันนี้น้ำหนึ่งเปลี่ยนยางให้เพราะว่ายางมันเป็นปีเดียวกับตัวรถนะคะ สภาพมาเดิมๆเลย เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ค่ะนะกระจกมองข้างสีดำค่ะ แล้วก็ด้านข้างมาพร้อมไฟเลี้ยว แล้วก็ตรงข้างประตูตรงนี้นะคะ ก็มีโลโก้ที่เขียนคำว่า Hilux ที่เปิดด้านนอกค่ะ เข้ากับกระจกด้านข้างสีดำแล้วก็กระจังด้านหน้าสีดำค่ะนะคะ ที่เปิดด้านนอกก็เป็นสีดำเช่นเดียวกัน กระจกเดิมค่ะคันนี้กระจกเดิม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวที่น้ำหนึ่งจะเปลี่ยนให้ที่น้ำหนึ่งดูเมื่อกี้ดูรอบๆคันเนาะก็จะมีฟิล์มค่ะฟิล์มก็เริ่มชำรุดแล้วเดี๋ยวน้ำหนึ่งเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่ด้วยคันนี้เป็นกระจกเดิมนะคะ ได้กระจกเดิม แผงประตูอ่ะเดี๋ยวให้ดูซอกตรงนี้ตัวน็อตนะคะน็อตเดิมค่ะคุณลูกค้าขาการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแล้วก็ส่วนแผงประตูนะคะ ตรงนี้อ่ะเป็นแผงประตูสีดำนะคุมโทนสีดำภายในได้เป็นเบาะหนัง เบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ นี่อ่ะให้ดูทีละจุดเลยนะคะ คันนี้นะคะอ่าการันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น หากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนค่ะนะส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็มีตัวอ่าพลาสติกกันรอยให้ด้วยนะคะ มีพลาสติกกันรอยให้ด้วย เอามาดูด้านข้างนะคะ ระหว่างตัวต่อนะคะ ตัวรถนะคะกับกระบะนะคะนี่ ให้ดูนะคะอ่ะหลังคา นี่นะคะ เป็นตู้ทึบ มาดูด้านหลังกันบ้าง นี่ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นล้อกระทะนะคะ เดี๋ยวยางน้ำหนึ่งเปลี่ยนยางให้ คัสซีสวยๆค่ะ คุณลูกค้าขานี่ ช่วงล่างแน่นๆ ไม่น้อยมากค่ะ การันตีสภาพเดิม ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ก่อนปล่อยเราใส่ให้ให้ครบเลยนะคะ นี่ ให้ดูด้านหลังของกระบะตู้ทึบ เดี๋ยวก้มต่ำดูสักนิดนึงค่ะ ให้ดูช่วงล่าง เนี่ยค่ะ ให้ดูช่วงล่าง สนใจยังไงนะคะ ยกหูโทรหาหรือว่าสอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า ถ้าจะซื้อสดน้ำหนึ่งไม่เก็บแวตค่ะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบเก้า ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ได้เป็นเกียร์ธรรมดา ส่วนตรงนี้นะคะ ก็เวลาจะเปิดเนาะ แง้มตรงนี้อ่ะแง้มตรงนี้นิดนึง ฝั่งนี้เช่นเดียวกัน อันนี้คือเปิดมือเดียว อีกมือหนึ่งจับโทรศัพท์ เดี๋ยวสักครู่นะคะ อ่ะ นี่ เปิดแบบนี้แชบอันนี้ก็คือเป็นตู้ทึบนะคะ ใครที่อยากได้ตู้ทึบไปขนของไปเอ่อไปใช้ในงานต่างๆนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สนใจนะคะก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลย การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอันนี้ท้ายด้านท้ายเนาะก็เหมือนกับเขาแบบตัดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ตู้ทึบมานะคะใส่ตู้ทึบมาอ่ะ มาปิดก่อน สนใจยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามได้เลยนะคะ นี่ก็ถ้าปิดก็นี่เลยค่ะ นี่ก็แค่ดันลงไป แค่นี้ ซื้อสดไม่เก็บแวตค่ะนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวน้ำหนึ่งออกค่าแวตให้ จริงๆแล้วมันก็จะต้องมีอ่ะเนาะคุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าคันนี้หลุดจองมานะคะ ลูกค้าไปอ่าเปลี่ยนจากตู้ทึบนะคะ ไปเอารถอีกหนึ่งคัน นี่ค่ะ สนใจยกหูโทรหาได้เลยเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ค่ะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งกรุงเทพค่ะ เข้ามาทดลองขับได้ตอนนี้น้ำหนึ่งอยู่โกดังสามของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ตอนนี้ตู้ทึบตอนนี้ก็เหลืออยู่คันเดียวแล้วนะคะ อยู่คันเดียวแล้ว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะคะ แต่ว่าไม่ได้มีฟังก์ชันเนาะนะไม่มีฟังก์ชันเป็นพวงมาลัย power สี่ก้าน การันตีสภาพเดิมจริง ๆ ค่ะให้ดูนะคะ ตัวอ่าเบรกคลัตช์นะคะ ก็ไม่ได้ช้ำเลยคันนี้มีถุงลมนิรภัยถึงสามใบด้วยกันนะมีถุงลมนิรภัยถึงสามใบด้วยกัน ก็รองรับ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ค่ะ แอร์เป็นแบบหมุนอนาล็อกนะคะ แล้วก็คันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา ได้เป็นเบาะหนังด้วยถุงลมนิรภัยสามใบ คอนโซลด้านหน้านี่ค่ะ การันตีสภาพเดิมค่ะนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ แผงประตูสีดำนะคะ แล้วก็อันนี้คือกระจก กระจกเดิมนะ กระจกเดิม นี่ Toyota Hilux Revo ตัว Single Cab นะคะ ตัว Single Cab นี่ค่ะ อันนี้ก็คือด้านหน้า ให้ดูล้อด้านหน้า นี่นะคะ มาดูซุ้มล้อใกล้ๆ ซุ้มล้อใกล้ๆค่ะ สนใจยังไงโทรหาสอบถามได้ อันนี้คือตัวรถเนี่ยสเปคเดิมโรงงานเลยนะคะ ตัวรถนี้ได้เป็นสเปคเดิมโรงงาน นี่ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้า คุณลูกค้าค่ะคันนี้นะคะ ไมล์น้อยจริงๆ ไมล์เจ็ดหมื่นแปดขับมือเดียวนะคะ ขับมือเดียวอ่ะ อันนี้มีกุญแจ เออนี่เป็นกุญแจของเขา แล้วก็มีกุญแจสำรองด้วยนี่คือเลขไมล์เจ็ดหมื่นแปดพันอ่ะ เดี๋ยวมันต้องเหยียบคลัตช์ก่อนเนาะหกร้อยห้าโล เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คอนโซลด้านหน้านะคะ นี่ แอร์เย็นมาก ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ตรงนี้นะคะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำอ่ะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างดีกว่า กระจกมองข้างนะคะเอ่อเป็นปรับไฟฟ้าแต่ว่าเป็นแมนนวลนะ พับมือแต่ว่าปรับระดับนี้ก็คือปรับไฟฟ้านะ ปรับระดับปรับไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวขอปิดประตูฝั่งนี้สักนิดนึง สนใจยกหูเข้ามาดูได้เลยนะคะ ก็เข้ามารับชมเข้ามาทดลองขับได้ อ่ามาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างค่ะ อันนี้เราปรับสภาพล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะก่อนปล่อยเราจะดูแลในส่วนของแบตเตอรี่ แล้วก็ดูในเรื่องของห้องเครื่อง ดูน้ำมันเครื่องให้คุณลูกค้าค่ะไม่ต้องกังวลค่ะ อันนี้เป็นเครื่องเดิมการันตีหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนค่ะนะคะ แล้วก็รถของเราทุกคันปลอดภาระ ไม่ต้องกังวลว่าจะติดภาระอยู่ที่ใด จะมีใครมาตามไหมนะคะไม่มีแน่นอนค่ะ เพชรยนต์เปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะคะ เปิดมา ยี่สิบสี่ ปีแล้ว เล่มอยู่กับเราค่ะคันนี้เล่มอยู่กับเราไม่ได้ติดภาระไม่ได้แบบมีเล่มอยู่ที่ไหนหรือว่าเออมีอยู่กับที่ใดไม่มีแน่นอนค่ะ นี่ให้ดู คุณลูกค้าค่ะถ้าสนใจนะคะในเรื่องเครดิตถ้าอยากจัดไฟแนนซ์เนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็จะกังวลในเรื่องของเครดิตมากกว่า ไม่ต้องกังวลค่ะคุณลูกค้าค่ะอย่าเก็บไว้ในใจยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งปรึกษานะคะ ช่วยดันเคสให้ลูกค้ามีรถให้จนได้เลย แล้วก็คันนี้ถ้าอยากจะซื้อสดคุยกันได้ค่ะ น้ำหนึ่งไม่เก็บแวตนะคะแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ยังคงสภาพเดิมสวยค่ะ แล้วก็สติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจน รอยเมคอาร์ตนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เดิมสวยเลย สนใจรายละเอียดยังไงก็ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ นี่ให้ดูห้องเครื่องด้านหน้า เครื่องแน่น เกียร์แน่นช่วงล่างหนึบ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็สามารถยกหูโทรหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ นี่กับ Toyota นะคะ Hilux Revo ตัว Single Cab นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เลขไมล์อยู่เพียงแค่ เจ็ดหมื่น กับอีก แปดพัน โลเท่านั้นนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้เลยที่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม หรือว่า ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด หก สี่ ห้า หก ห้า นะคะคันนี้ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ค่ะ ซื้อสดน้ำหนึ่งไม่เก็บแวตอันนี้นะคะ น้ำหนึ่งยอมจ่ายให้นะคะ ก็รีบยกหูโทรหาเข้ามาได้เลย คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อนค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ